วาสนาได้ยินแจ้งแสลงใจได้มา หาซอง ตาเหลียวมองลอดผ้าม่านใจสะท้านสั่นสาย เบิ่งแล้วคือจังอายชายพี่บุญจันทร์ มีเรื่องหยังสำคัญจังเลาะหามาพ้อ โตฉันพอมองฮู้ความเอ็นดูแก้มสังเวช ย่านแต่เกิดเหตุฮ้ายเขาเห็นฮู้สิบ่ดี คันเป็นลักษณะนี้เฮียหลีพี่สิสงสัย ย่านเขาเห็นความในสิคมไปแถลงจี้ การพวกคุณมานี่ประสงค์มีอันใดแน่ สร้างบ่ย่านโลกแพ้ เหลียวเบิ่งแน่เจ้าของเป็นลอยลา ซุมผีบ้าให้ด่วนนี้ นี่นอ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับน้องบาสนะคะ